ผมก็อยู่ทางเข้านะครับสวนสนุกติดแอร์ขนาดใหญ่นะครับ Happy Farm On Tour นะวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ hatyai ฮอลล์ชั้น ห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ หาข้อมูลได้เพจนะครับ Happy Farm On Tour นะครับ Instagram Happy Farm On Tour นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก หก สอง แปด ห้า หก นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ชั้น ห้า นะครับ นี่นะครับสโลแกนครับน้องมาลีครับ นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ชั้น ห้า มีอะไรบ้างครับเนี่ยนะครับ กิจกรรมต่างๆชุดว่ายน้ำต้อง เยอะแยะนะฮะ อืม อ๋อ ก็ขึ้นมาก็มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับที่ข้างบนนะครับ หนังสือการ์ตูนหนังสือนิทานเยอะแยะ นะครับ นี่ถึงแล้วนะครับที่ชั้นห้านะครับ ลักษณะขึ้นมานะ อ่าเราเข้าไปเลยนะครับโอ้อากาศเย็นมาก จะมีหลายนะครับ หลายตัวนะบอลเทรคนะครับเขาวงกตนะครับสไลเดอร์วัดหัวใจนะครับ แล้วก็ เดินหน้าผานะครับ ลองดูนะครับ ก่อนเข้าครับบรรยากาศชิลๆนะครับก็จะมีร้านค้านะครับ มีเยอะแยะ เข้ามาดูนะครับซื้อของซื้ออะไรได้นะครับสำหรับเด็กๆนะครับ ชุดว่ายน้ำก็มีนะครับ พื้นก็มีนะครับลักษณะแล้วก็ดินน้ำมันบริเวณนี้ก็มีนะครับ ก็มีชุดมีอะไร มาม่านะก็มีสำหรับคนที่ ก่อนเข้านะก่อนเข้าดูบรรยากาศเนี่ยพักนนก่อน มีอาหารนะครับอาหารไทย นี่นะครับ อาหารไทยนะครับ โอ้หอมนะตอนนี้ได้กลิ่น ครับก็มีนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เข้าชมตั้งแต่เวลานะครับ สามารถเล่นได้หนึ่งอย่างนะครับ แสดงเสร็จแล้ว โอ้โห ก่อนเข้างานก็จะมีการนะครับ ซื้อตั๋วก่อนนะทางเข้างานนะครับนี่ครับ Happy Farm on Tour นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับ
ทดสอบ
สำหรับคนที่เข้ามาไม่เล่นนะครับ
ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษเบาสามลูก
ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อแล้วหนึ่งแพ็คนะครับสามลูกได้บัตรเข้างานฟรีเลยนะครับ
มารัดที่ข้อมือนะครับถือว่า เงินเข้างานแล้วนะครับ
ไม่ต้องไปซื้อบัตรอีกแล้วนะครับ
เอา
ท่านใดอยากจะเข้าไปนะครับซื้อซาลาเปาสามลูกเลยครับ
คนละสีมันแตกต่างไงครับเนี่ย
ได้บัตรเข้างานฟรี
อ๋อแล้วแต่วัน
ได้เข้าไปเล่นฟรีหนึ่งอย่างด้วยนะครับเครื่องเล่น
อ๋อโอเค เอา
ซื้อซาลาเปาสามลูกได้กินอิ่มตอนนี้ด้วยที่เที่ยง
ช่วยรัดให้หน่อยนะครับ
นะครับ ร้านซาลาเปานะครับ ร้านซาลาเปาน้องแมจิกนะครับ
เอา
ซื้อซาลาเปาสามลูกหนึ่งร้อยบาทราคาปกติครับเสียหนึ่งร้อยบาทแต่ได้ซาลาเปาสามลูกนะครับและได้เข้าไปเล่นฟรีข้างในด้วยหนึ่งอย่างนะครับ
อ่า ของแต่ละวันก็แต่ละสีนะครับ เราจะเอามาใช้วันอื่นก็ไม่ได้นะวันเดียว
ช่วยการโปรโมชั่น central ให้
ก็แมทไปแล้วนะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ บ๊ายบาย พอนะครับจ่ายเงินไปแล้วนะครับ
พี่เดียครับรบกวนตัด wristband ไปให้ร้านพี่แมจิกยี่สิบเส้นเลยครับ
นี่ครับจ่ายมาแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับเนี่ย ก็มีสไลเดอร์ตัวใหญ่นะครับ ข้างบนนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่กลิ่นนะครับกลิ่นแบบยังใหม่อยู่อีกนะครับ เข้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ มาดูตัวใหญ่นี้ก่อนนะครับ เออมันเป็นนะไม่ใช่ เออลักษณะนะไม่ใช่น้ำไม่เกี่ยวกับน้ำนะ คือไม่มีน้ำครับ แต่ว่าเป็นลักษณะบ้านลม นะครับสไลเดอร์แบบใหญ่ๆมากเลยครับถึงนู่นข้างบนนะครับ ก็ถือว่า เด็กๆก็จะวิ่งนะครับ วิ่งไปเล่นไปสไลเดอร์ไปนะครับ ก็เพราะว่าหนึ่งร้อยบาทก็โอเคนะสำหรับ มันโผล่ขึ้นมาได้ไงนะ ก็ตัวสไลเดอร์นี้เป็นสไลเดอร์แบบวัดหัวใจนะครับไหลลงมาข้างบนนะครับ ลงมานะครับลักษณะของเขานะครับ มีบัตรค่าเล่นห้าสิบบาทนะครับ มีลูกบอลสองครั้งเล่นได้นะครับ ไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ถอดรองเท้าข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปด้านหลังว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็บางคนก็พาญาติพี่น้องมาเที่ยวได้เลยนะครับบริเวณนี้นะครับ ขึ้นทางฝั่งนี้นะครับ เอ่อ เรียกว่าเป็นบ้านนะตอนแรกนึกว่าเป็นลักษณะเป็นบ้านลมนะครับ ไอเป็นลักษณะเป็นแบบสวนน้ำ ติดแอร์นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นบ้านลมติดแอร์ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ก็มีทางขึ้นทางลงนะครับ อืม นะครับก็มีเด็กๆ ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ ใหญ่สูงนะครับ ปกติมันจะมีลักษณะเป็นเป็นลูกบอล วัดใจด้วยนะครับ ไหลลงมาแต่ว่าเด็กๆไม่ค่อยเล่นนะครับเล่นลักษณะแบบนี้นะครับ ลูกบอลอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ อยู่เข้าไปข้างในแล้วไหลลงมานะครับ บางคนก็ชอบสไลเดอร์แบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นลักษณะแบบหนึ่งนะครับ เอานะครับ วิ่งมาถึงก็ชนตรงนี้นะครับ แล้วก็หยุดนะครับ เอานะครับ มาตัวดูตัวที่สองนะครับ ลักษณะนะครับ อ่า
เอานี่จะขึ้นนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้า ไม่เอาอ่ะไม่อยากไป
นะครับ ผายลมสูงเสียดฟ้านะครับ ลักษณะเราปีนหน้าผานะครับ ครับเราก็ขึ้นไปนะ มีสตาฟช่วยดึงไว้ด้วยนะครับ ช่วยจับไว้นะครับ
อ่าหันหน้ามา หันหน้ามาหาพี่เลยมาอย่าจับเชือกอย่าจับเชือก ปล่อยมือมาปล่อยมือมาหันหน้ามาหาพี่มา
ไม่ดึงไม่ดึง
อย่าจับเชือก ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย เออ
แต่นี่ลุกขึ้นตรงกลางนี่ที่เหยียบเยอะอย่าไปตรงข้างที่ข้างมันไม่มีที่เหยียบ ไปลูกไปแล้วเหรอเนี่ยขึ้นตรงกลาง
<laughs> ใช้ได้นะครับสำหรับนี่ก็ศูนย์เฉียดฟ้าจริงๆนะครับ เอาแต่คนนี้เริ่มปีนแล้วนะครับ
เนี่ยขึ้นไปเลย สีแดงสีน้ำเงินน่ะ เอาขาขึ้นไปเลยลูก เออ ใช้มือช่วยใช้ขาช่วย ไม่ต้องไปจับเชือกแลมือลูกอ่ะ เออ นั่นน่ะอ้าขากว้างๆเลย อ่า อย่างนั้นละค่ะ
โอ้เด็กๆชอบปีนจริงๆนะครับเนี่ย สุดยอดมากครับเด็กคนนั้น โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจ๋งดีนะครับโอ้โห ปึ๊บ ต้องหาแล้วต้องหาแล้ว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  มือไม่ถึงนะครับสุดยอดแล้วเด็กคนนี้ โอ้ยโอ้ยมือเดียวครับโอ้โหปีนครับใช้เท้า ใช้เท้าไปนะครับสุดยอดมาก อันนี้ก็ประมาณสักเกือบ แปดเมตรนะครับหกแปดเมตรสิบเมตรนะครับเนี่ย สิบเมตรได้ผมว่านะโอ้โหเด็กคนนี้ ใช้มือนะครับสุดยอดมาก มีความกำลังนะมือเดียวครับมือเดียว ฝั่งนี้มาฝั่งนี้เออ หยุดคิดอยู่นะหยุดคิดอยู่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้จับเลย มืออ่อนแล้วมืออ่อนแล้ว <laughs> ลงแล้วลงยอมยอม ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วก็ถือว่าเจ๋งนะครับสำหรับชุดนี้ครับกิจกรรมชุดนี้นะครับ